โอเคแล้วก็บาร์สุดท้ายเฮ้ยเหี้ยโอ้ ก็แกวัดมีได้มาชม YouTube ก็ด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่ในเกมผี Roblox ที่มีชื่อว่า Midnight Invasion นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมภาคต่อของเกม Midnight Fuel ที่ผมเคยเล่นเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองแหละนะ ก็สำหรับใครที่อยากไปดูก่อนเนี่ยก็สามารถกดที่ตัวไอทางขวาบนได้เลยแหละนะเพราะว่าเป็นเกมภาคต่อกันนั่นเอง โดยเสียงในวันนี้เนี่ยผมก็อาจจะก่อยๆหน่อยครับผมนะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆพอดีตอนนี้ผมเหมือนจะเป็นไข้หวัดลงคอแล้วก็เจ็บคอด้วยทำให้เสียงผมตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหไม่ไหวจริงๆเลยนะก็ต้องขออภัยด้วยที่คลิปนี้มันอาจจะแบบก่อยๆหน่อยนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเลยดีกว่านะครับผมนะปะโอ๊ยไม่เราขอเริ่มคนเดียวเราจะไปคนเดียวไปกับคนอื่นแล้วมันแบบมันไม่ได้ไงเล่นคนเดียวมันแบบมันได้แบบประสบการณ์มากกว่าไงประสบการณ์คำหลอนเนี่ยป้าแทงกันเราก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะไปกันเลย โอเค อ๋อนี่ไงก็เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เราขึ้นรถบัสจากปั๊มนั่นเองนะครับผมนะเราก็กลับมายังบ้านของเรานั่นเองเหมือนเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเดินกลับไปที่บ้านโอ้โหบ้านเราก็อยู่ไกลเหลือเกิน อ่ะปากดวิ่งไม่ได้แล้วก็คงต้องเดินต่อไปแบบนี้นั่นเองนะมาโอเคเราก็กลับมาที่บ้านของเราไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหทีวีเรา นายควรจะซ่อมทีวีบ้านนะเพื่อนโอเคเอ้ยไม่ใช่เปิดประตูบ้านด้วยแม่งวับเข้าไปในบ้านเลยโอเคตอนนี้เราก็เข้าไปในบ้านไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะบ้านของเราก็ค่อนข้างจะแบบ ว้าวก็โอเคค่อนข้างจะโล่งพอสมควรเลยแหละนะอะไรเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปทำความสะอาดห้องครัวส่วนตรงนี้น่าจะเป็นโซนห้องครัวนั่นเองนะโอ้โห นายนี่กินสกปรกสกปรกเหลือเกินนะเพื่อนอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ว่าเราก็ทำความสะอาดกันเลยดีกว่านะว่าอันนี้อุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย มันจะเป็นถาดให้อาหารน้ำกับอาหารใช่ปะน่าจะเป็นของสัตว์เลี้ยงเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเลี้ยงอะไรกันแน่นะ ป่ะเราก็เก็บกวาดของที่เราแบบทำเลอะบนห้องครัวกันหน่อยดีกว่าเลยนะอ๋อเหมือนจะเก็บไว้ทีละชิ้นเว้ยเก็บไว้ทีละชิ้นแล้วก็ต้องเอาใส่ถังขยะก็คือเก็บชิ้นหนึ่งใส่ถังขยะเก็บชิ้นหนึ่งใส่ถังขยะโอ้โหเสียเวลามากเลยเนี่ย โอเคนี่เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ นี่ไงเรียบร้อยแล้วเราก็รอภารกิจต่อไปว่าเราจะไปทำอะไรกันแน่เอ้ยขอเปิดตู้เย็นหน่อยสิ โอ้ยนี่ไงมีอันนี้ด้วย leftover what the fuck คืออะไรวะเราดูภารกิจเดี๋ยวเราดูภารกิจใหม่ก่อน Clear dish อ๋อล้างจานมาแต่เวลา wash dish ยาเดี๋ยวไม่ใช่ แล้วก็มาล้างจานกันเลยดีกว่านะครับผมนะปึ๊บเรียบร้อยล้างแค่นี้จบเลยโอเคล้างเร็วมากอันนี้ล้างจานเร็วจริงๆเลย โอเคแล้วเราก็ต้องทำอะไรต่อเนี่ยตอนนี้เราก็แค่รอนะครับ เฮ้ย เสียงหมาเห่าหมายความว่าอย่างไร อย่าบอกนะว่าบ้านเราเลี้ยงหมา เออไหนดูสิภารกิจคืออะไร Let John inside จอห์นอยู่ข้างใน โอ้โหชั้นใต้ดินไม่มีไม้กางเขนด้วย โอ้โห บ้านมันนี่สุดยอดเลย แต่ผมคิดว่าจอห์นคงน่าจะไม่มาอยู่แถวๆนี้หรอกนะ Someone know จอห์นอยู่ไหน จอห์นเอ้ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าประตูนี้ยังไม่ได้เปิดเลย เปิดได้ไหม จอห์น จอห์นโอ้ยนี่ไงจอห์นโอ้โห จอห์นเปียกไหมลูก โอ้โห ตากฝนขนาดนี้ลูกจะเป็นหวัดไหมเนี่ยจอห์น ชื่อหมอจอห์นใช่หมาจอรี่หรือเปล่าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษจริงๆแต่ผมจะเรียกมันว่าจอห์น มาจอลูกกินอาหารซะกินอิ่มนะจอห์นเอ้ยมาลูบหัวลูบหัวลูบหัว โอเคโอเคประตูหลังบ้านปิดเองแล้วผมนึกว่าเราจะต้องเดินไปปิดอีกแล้วเนี่ย มาภารกิจต่อไป Wash your face ไปล้างหน้าโอเค ก็นะเตรียมเข้านอนแล้วอ่ะเราก็ทำงานมาแบบมันก็จะเหน็ดเหนื่อยมากเลยเจออะไรแบบ ที่ค่อนข้างจะแบบปวดหัวมากเลยนะในวันนี้เนี่ยเราเจออะไรมากมายเลยมาล้างหน้าแล้วก็เตรียมเข้านอนกันดีกว่านะครับผมนะ หวังว่าวันนี้มันจะเป็นวันที่ดีหลังจากที่เราเจอเหตุการณ์อะไรมามากมายแล้วในช่วงตอนทำงาน สวัสดีจอนจอนน้องจอน โอ้ยน่ารักโอ้น่ารักมากโอ้ลูบหัวลูบหัวลูบหัว ลูบหัวลูบหัวอันนี้อะไรเนี่ย Find out what's wrong about John จอนเป็นไรลูกเป็นไรหรือเปล่าจอน อ๋ออยากเล่นลูกบอลเหรอได้ได้นะเดี๋ยวพ่อไปหามาให้นะจอนเราจะไปหาบอลจากไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงอยู่ห้องใต้ดินเองตอนแรกมันมีหรือเปล่าวะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้สังเกตยังไงไอ้ตอนลงมาครั้งแรกเพราะไม่คิดว่ามันจะใช้ไงไอ้บอลอันเนี้ยโอเคแล้วก็ปิดไปมานี่จอนนี่พ่อเอาลูกบอลมาให้ลูกเลยนะอันนี้ ชอบหรือเปล่าบอกเลยว่าบอลอันนี้แพงมากพ่อซื้อมา500,000เนี่ยเราเลย โอเคต่อไปเราก็คงต้องรอนะว่าเขาจะให้ quest อะไรมาลูบหัวลูบหัวต่อไปฮะอะไรเนี่ยอยู่ดีเสื้อผ้าก็ spawn มาเองมัน spawn มาจากไหนวะเนี่ยมาเราก็มาเก็บมันดีกว่านะไอเสื้อผ้านี่อันนี้ต้องเก็บไว้ทีละตัวด้วยไหมเนี่ยโอเคเก็บไว้ทีละตัวแล้วก็น่าจะเอาไปซักนั่นเองแหละนะคือกูจะต้องเดินเก็บทีละตัวไปซักทีละตัวแบบนี้กูตายพอดีเนี่ยน่าจะใส่ถังซักเอาไว้เออเก็บทีละตัวกูตายพอดีแม่งมีเต็มบ้านหมดเลย เย้เสร็จแล้วโอ้โห แม่งเก็บเยอะมากโอ้โหแม่งโคตรเยอะแม่งกว่าจะเก็บหมดเนี่ยโอเคต่อไปเราทำอะไรต่อเนี่ย อ่าฮะ Change clothes in the bathroom เปลี่ยนเสื้อเหรอ อันตัวนี้อะไรอะ Change ผ้าปูเตียงน่าจะเปลี่ยนผ้าปูเตียงนั่นแหละหรือเปล่าวะใช่ไหมหรือว่ายังอันนี้ผมไม่รู้จริงเว้ย เออแต่เขาให้แต่มันกดที่ตู้แล้วมันได้อะเออ Go to the bed มาแล้วก็มานอนกันดีกว่านะ ป่ะเออหลังจากที่ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเจอเรื่องอะไรมากมายในวันนี้ ถึงเวลาพักผ่อนสักทีสินะ What เสียงอะไรอะ What เราต้องไปดูว่ามีเสียงอะไรเกิดขึ้น จอห์นเฮ้ยอะไรอะ อ๋อใครมาเนี่ยแล้วใครเปิดประตูอะ What the fuck you not have อะไรอะ you not have a look on the back door คุณไม่มีประตูหลัง คุณไม่ได้ล็อกประตูหลังเอาไว้ โอ้ชิบหายแล้ว แล้วมีคนเข้ามาในบ้านเราวะดิ โอ้ยเหี้ยแล้วไม่เขียนเข้าไปอย่างงี้เป็นพวกโรคจิตหรือว่าโจรหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เราต้องให้ทำให้จอนใจเย็นก่อนนะ ไม่เป็นไรลูกจอนไม่เป็นไรนะ โอ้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 ไม่ต้องห่วงนะจอนไม่มีใครเข้ามาทำร้ายแล้วหรอก ไม่เป็นไรนะ โอ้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 จอน โอเค เราก็ทำการล็อก window ล็อกหน้าต่าง อ๋อ ล็อกหน้าต่างทุกบานเลยใช่ไหม ได้ได้ได้ การมันเข้ามานั่นเองนะ อันนี้ โอ้โห เหมือนมันจะทำอะไรแตกไปด้วยอ่ะ โอ้โห แต่คงเราต้องวิ่งไล่ล็อกหน้าต่างทุกบานเลยนะครับผมนะ ไป โอเค แล้วก็บานสุดท้ายเฮ้ยเหี้ยโอ้ โอ้ มึงยังไม่ตายมึงตามมาหลอกหลอนกูอีกเหรอถามจริง ไอ้เชี่ยยังไม่ตายแล้วยังตามหลอกหลอนกูอีกไอ้เชี่ยนี่ เอ้ย เอายังไงเนี่ย Get left over from fish เออใช่ใช่อันนี้แหละมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ ไอ้ left over คืออะไรอะ from leftovers อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเราต้องทำอะไรอะกูไม่รู้ว่าต้องเอาไปใช้ที่ไหนอะดิ from อะไรอะกูต้องทำยังไงอะอ๋อใส่เตาอบมันคืออาหารเหรอวะ น่าเป็นอาหารนั่นแหละโอ้โห ถ้ามึงยังมีกระจิตกระใจมาทำอาหารอีกเหรอตั้งแต่เจอไอ้ตัวนั้น น่าจะอาหารแหละนะแต่ผมไม่รู้มันคืออะไรอะไอ้ leftover เนี่ย อ่าฮะ ปีดปีด นี่ไงเหมือนจะเป็นอาหารนั่นเองแหละนะ ยังไงต่ออะให้จอนไหมน้องหมาจอนน้องก็น่าจะกลัวมากเลยนะ ไม่เป็นไรนะลูบหัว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  ไหนอีก quest ต่อไปสิ watch TV เพื่อทำให้ตัวเองใจลงมา ดูทีวีกันดีกว่านะเจ้าหมาน้อย อาจจะต้องกดรีโมทด้วยหรือเปล่าอุ้ย what ไอ้เหี้ยไฟดับ แม่ไฟดับไฟดับกูวิ่งเลยกูวิ่งก่อนเลยมันมาแน่มา กูหามุมดีๆก่อน กูหามุมดีๆก่อนมุมนี้แหละดีมาก ตามโผล่มาก็คือโดนกูแบบกูเห็นแน่ๆโอเคเปิดไฟนะครับผมนะ เจ้าโจร โอ้ what the fuck you can get out ID of me คืออะไรอะ ไม่รู้อะมันแปลว่าอะไรวะ ว่าน่ากลัวเลยอะ นี่ต่อไปโทรหาตำรวจมาโทรหาตำรวจเลย คุณตำรวจครับช่วยผมด้วยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับนี่ตำรวจมีปัญหาฉุกเฉินอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ มีปีศาจน่ากลัวที่กำลังพยายามจะฆ่าฉันและมันตามฉันไปทุกที่ จริงจังหรือเปล่าเนี่ย ใช่มันคือเรื่องจริง เออไอ้เจ้าพวกชอบโถแกงตำรวจนางโง่เว้ย อ้าว แต่คุณตำรวจจะไม่เชื่อเราโอ้ what the fuck อะไรโอ้มันเข้ามาในบ้านแล้ววะว่าทำยังไงอะ มันเข้ามาแล้วอะแล้วโจร โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โจรนี่มันรอยเท้าของมัน ดีไปละไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาปิดประตูอ้าวกูทำยังไงอะอ้าวแตกเลยชีวิตต้องเล่นใหม่หมด โอเค ในตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วบอกเลยว่ากลับไปเล่นนานมาก ซึ่งในจุดนี้เนี่ยผมก็ไปดูมาแล้วนะครับผมแล้วก็คือว่าเราต้องคือมันจะวิ่งไล่เราใช่ไหมเออเราจะต้องลากมันเนี่ยมาที่ห้องนี้เว้ยเพราะห้องเนี้ยเป็นไม้กางเขน ซึ่งมันคือปีศาจซึ่งปีศาจของไม้กางเขนนั่นเองนะครับผมนะมาเดี๋ยวก็จะเสียวๆหน่อยแล้วก็ต้องแบบมาดิมาดิมาดิมาแล้วนี่ไง Run to the basement แต่ผมไม่ได้อ่านตอนนั้นเพราะว่าแบบกูไม่ได้ตกใจนั่นเองแล้วนะนี่ไงเรียบร้อยแล้วมันก็จะหายไปเองนะครับผมนะ แล้วมาจะเป็นอะไรไหมเนี่ย The monster lock you inside หาทางออกแม่งล็อกกูไว้ในนี้น่าจริงๆเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอ๋อ crowbar เราจะใช้ crowbar งัดได้มา งัดเลยไอ้ผีบ้ามาล็อกฉันไว้ในนี้เหรอผมกลัวมากว่าหมาจะเป็นอะไรหรือเปล่าบอกว่าน้องจะไม่เป็นไรนะ โอ้โหไอ้สัส โจนโจน จะมาน้อยแกอยู่ไหน เฮ้ย ลงชื่อน้องหมาแล้วน้องหมาอยู่ไหนแล้วห้องแม่งกระแดงอย่างนี้ตลอดเลยเจ้าหมาไอ้น้องหมาไม่เป็นไรนะเป็นไรหรือเปล่า อ่ะเราต้องโหวตแล้วระหว่างซ่อน กับหนีใครจะเลือกซ่อนแล้วกูหนีก่อนแล้วหนึ่งอ่ะโอ้โหแล้วซ่อนอะตายแน่หนีเลยกูหนีเลยโอ้ โอเคเอาละเราไปกันเถอะเอ้าทำไมเจ้าหมาไม่ตามมา เอ้าเจ้าหมาเอ้ยนี่ไงอ๋อต้องกดโอ้โหต้องรอก่อนไปเลยเจ้าหมาเจ้าหมาเร็ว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 เจ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อยมาเร็วมาเร็วมาเร็วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว เร็ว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 เดี๋ยวมันมานะ มาเร็วสิมาเร็วมาเร็วโอ้ยโอ้มาเร็วมาเร็วคือตอนนี้เสียงผมหายหมดแล้วเร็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 วไปไปเร็วไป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 โอ้ยเสียงกูโอเค โอเค รอดแล้ว Good ending เย้ในตอนนี้เราก็สามารถรอดเลยไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะป้าเดี๋ยวเราไปเก็บอีกฉากจบหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าถ้าเกิดเราเลือกซ่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่กูก็ต้องแบบโอ้โหกลับไปเล่นอีกรอบวันนานแล้วอยากเล่นแต่ละรอบจบโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเก็บอีกฉากจบหนึ่งเลยดีกว่านะครับผมนะ มามามาโอเคในตอนนี้เรากลับมาดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าถ้าเกิดเราเลือกซ่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่คือมันเป็น bad end แน่ๆเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งได้ good end ไปได้เองนะ มาเลือกซ่อนโอเคเดี๋ยวเรามาซ่อนกันดีกว่าโอ้โหแล้วซ่อนแบบนี้ไม่ได้ปิดประตูไว้ด้วยกูจะรอดเหรอเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย โอ้ยชิบหายแล้ว ไม่นะอย่า ตาย เออ เรียบร้อย โอเคและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเกมนี้แล้วนะครับผมนะสำหรับเกม Midnight Invasion เองและนี่ก็เป็นเกมภาคต่ออีกแล้วคือผู้สร้างเกมเนี่ยเขาค่อนข้างสร้างเกมออกมาค่อนข้างเยอะมากเกมผีคือแบบโอ้โห สร้างออกมาเยอะจริงเว้ยแม่งคือสับสร้างออกมาเยอะมากก็ผมไปดูเกมเขาคือแบบเกมเขามีเยอะมากเราเพิ่งเล่นไปแค่2เกมนะครับผมนะที่เกมที่2แล้วยังมีอีกตั้งหลายเกมเลยก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของเกม Midnight Invasion แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่รับชมคลิปนี้จบนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะก็ขอบคุณสำหรับ 1,000 Subscriber กับทุกคนด้วยแหละนะก็อีกแค่200ชั่วโมงเท่านั้นผมก็จะสามารถเปิดทำรายได้ได้แล้วนะครับผมนะมาดูคลิปผมเยอะด้วยเราจะได้สร้างรายได้จากการทำ YouTube สักทีเพราะนั่นก็เป็นหนึ่งในความฝันของผมเลยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ